ไปเริ่มที่แม่ตู่กับน้องเพลงไหม
ครับผมพี่ตู่นันทิดานะครับก่อนน้องเพลงนะครับ หลังจาก ได้ มีข่าวนะครับ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ควงคู่กันออกไปร้องเพลงคู่กันนะครับผมไปในงานคนไทยยังให้กันอยู่นะครับผมพี่ตู่น้องเพลงก็ได้ไม่เคยได้ร้องเพลงคู่กันนะครับพอได้ร้องเพลงคู่กันน้องเพลงก็บอกว่าดีใจนะครับ ที่ได้มาร้องเพลงคู่กับคุณแม่นะครับ แล้วก็บอกกันว่าไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมายอมรับว่าแม่ตัวเองเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมาก
อ่ะฟังเสียงดูไหม
ฟังครับ
ความรักที่เพลงมีให้คุณแม่ก็ไม่มีวันหมดไปนะมามีก็ยังอยู่เคียงข้างมามีเสมอ
เวลาคุณแม่เจอข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับน้องเพลงให้กำลังใจคุณแม่ไงบ้าง
จริงๆก็จริงๆเราไม่ต้องพูดอะไรกันมากค่ะเราก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วก็จับมือกันไว้แล้วก็อยู่เคียงข้างกัน ก็ติดต่อค่ะก็เหมือนเดิมระหว่างเพลงกับคุณพ่อก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนค่ะ พูดคุยค่ะคุณเพลงกับเพลงกับพ่อนี่ก็คือพูดคุยแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงน้องเพลงด้วยไม่เป็นไรค่ะเพราะ เพลงโตค่ะเพลงโตค่ะเพลงโต
นี่ฮะก็ติดต่อพูดคุยกับคุณพ่อเป็นปกติ
ใช่ก็ปกตินะครับ ก็ยังรักพ่อเหมือนเดิม
น้องน่ารักนะ
น่ารักครับผมหนูเคยร่วมงานกับน้องเพลงด้วย
อ่ะ อืม